เล่าเรื่องผี ตอน ผีคุณตา สบายดี น้องชื่อพิมพ์ อายุ 20 ปี เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องประสบการณ์จริงที่ประสบพบเจอมาจริง ย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว หลังจากที่พิมพ์มาทำงานที่กรุงเทพ ก็ปล่อยให้คุณยายและคุณตาอยู่กันเพียงลำพัง อาการคุณตาก็ไม่ค่อยดีนัก ป่วยออดๆแอดๆ อยู่มาวันหนึ่ง คุณยายก็ได้โทรมาบอกพิมพ์ว่า คุณตาเพิ่นไม่ค่อยสบาย ให้พิมพ์กลับบ้านด่วน แต่เนื่องจากงานเยอะ พิมพ์ยังไม่ได้กลับตอนนั้น ช่วงนี้งานเยอะ เอาไว้พิมพ์ว่างงานแล้วค่อยกลับไปหาคุณยายและคุณตา แต่คุณยายก็โทรมาพูดอีกว่า คุณตาอาการไม่ค่อยดีขึ้นเลย ให้พิมพ์กลับบ้านด่วนได้ไหม หลังจากนั้นพิมพ์ก็รีบเก็บของและรีบเก็บงานให้เรียบร้อย ก็กลับมาหาคุณตาและคุณยายที่บ้าน พอมาถึง คุณยายและคุณตาก็นั่งรอ แต่คุณตาอาการไม่ค่อยดีนัก ที่พิมพ์มาถึงบ้านแล้ว ก็พาคุณตาไปโรงพยาบาล คุณตาไม่ค่อยสบายมากเลย หลังจากที่ไปโรงพยาบาลแล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย อยู่มา 4-5 วัน คุณตาก็เสีย เราก็พาคุณตากลับบ้าน และไปจัดงานศพตามฮีตคองประเพณี หลังจากที่จัดงานศพแล้ว พิมพ์ก็อยากกลับไปทำงาน เพราะมีคุณยายที่ต้องจะดูแลไปต่อ แต่ว่าคุณยายไม่อยากให้กลับไปเลย เพราะคุณยายไม่มีเพื่อน แต่พิมพ์ยังยืนยันว่าต้องกลับไปทำงาน และจะหาเงินมาเลี้ยงคุณยายต่อ พอพิมพ์เข้าไปนอนที่ในบ้าน นอนหลับไปก็ฝันเห็นคุณตาว่า น้องพิมพ์ไม่ต้องไปทำงานได้ไหม ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนคุณยายเลย แต่พิมพ์ในความฝันก็ยังยืนยันว่าจะไปทำงาน จะไปทำงาน หลังจากนั้นพิมพ์ก็สะเดิดตื่นขึ้นมา พอสว่างก็มาเล่าสู่คุณยายฟัง คุณยายเลยบอกว่า เขาไม่อยากให้พิมพ์ไปทำงาน เพราะอยากให้อยู่เป็นเพื่อนยาย แต่พิมพ์ก็อธิบายสู่ยายฟังว่า ถ้าพิมพ์ไม่ไปทำงาน แล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้ เวลาคุณยายไม่สบาย แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นคุณยายก็ให้ไปทำงาน แต่พิมพ์ พอค่ำมา พิมพ์กลับเห็นคุณตามายืนตรงบันได จะจะ แล้วก็ไม่พูดไม่จาอะไรเลย ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ พิมพ์เห็นเป็นเรือนราง ไม่เหมือนคนและไม่เหมือนผี ยืนอยู่เฉยๆ ไม่พูดไม่จา หลังจากนั้นพิมพ์ก็ได้เรียกใส่ว่านั่นใคร นั่นใคร ไม่ได้คำตอบจากคนคนนั้นเลย พิมพ์เลยมาเรียกคุณยายคุณยายไปดูหน่อยว่าใคร มายืนอยู่ตรงนั้น พอคุณยายมาดู คนคนนั้นเขาก็หายไปแล้ว พอพิมพ์เข้าไปนอนประมาณตี 1ก็ได้ยินเสียงหมาหอนและหมาเห่า อยู่ใต้ถุนบ้าน พิมพ์เลยลองไปดู ว่ามีใครไหม พอไปดูแล้วก็ยังเห็นคุณตายืนอยู่ที่เดิม เหมือนคุณตาจะสื่อสารบอกว่า ไม่อยากให้พิมพ์ไปทำงาน และให้อยู่เป็นเพื่อนยาย หลังจากนั้นพิมพ์ได้อธิษฐานบอกคุณตาว่า พิมพ์ไม่ไปทำงานก็ได้ เดี๋ยวพิมพ์จะหางานทำที่บ้าน และจะอยู่กับคุณยาย จะดูแลคุณยาย ไม่จากไปไหน หลังจากนั้นคุณตาก็ หายตัวไป แล้วไม่กลับมาอีกเลย เพราะคุณตาคงหมดห่วงที่พิมพ์ไปบอกว่า พิมพ์ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับคุณยาย และไม่จากคุณยายไปไหน หลังจากนั้นพิมพ์ก็หางานทำที่บ้าน และไม่ห่างคุณยายอีกเลย ดูแลคุณยายอยู่เป็นเพื่อนคุณยาย เราสองคนใช้ชีวิตมีความสุขมาก อยู่มาวันหนึ่ง คุณยายก็คิดถึงคุณตามาก แล้วก็นั่งร้องไห้ พิมพ์เลยปลอบใจคุณยายว่า ไม่เป็นไรนะคุณยาย มีพิมพ์อยู่ข้างๆ ก็เหมือนมีตาอยู่ข้างๆ เพราะตารักพิมพ์มาก คุณยายก็ดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็อยู่กันอย่างมีความ เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์จริง เป็นเรื่องจริง จากน้องพิมพ์ ที่ส่งมาให้สาวลาวใต้เล่า ต้องขอบพระคุณน้องพิมพ์ที่ส่งมาเรื่องนี้มาให้สาวลาวใต้เล่าสู่พี่น้องฟัง ขอบพระคุณมากๆ ใครมีเรื่องหลอน เรื่องลี้ลับ ก็ส่งมาให้สาวลาวใต้เล่าได้ทุกบ้าน จะขอบพระคุณมากๆ เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อ สำหรับเรื่องหลอนมื้อนี้ เรื่องเล่าสยองขวัญ ตอนผีคุณตา ก็จบลงไปแล้ว ส่วนคุณยายกับน้องพิมพ์ก็อยู่กันอย่างมีความสุขทุกวัน ขอบคุณน้องพิมพ์ที่ส่งเรื่องหลอนมาให้สาวลาวใต้เล่า บ๊ายบาย นอนหลับฝันดี